พระพุทธเจ้าเสด็จถึงสวนกวางบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบ พระพุทธเจ้าพบกับภิกษุทั้งห้า พวกเขารู้สึกประหลาดใจ พระองค์ทรงยิ้มอย่างเมตตาส่องแสงแห่งความสงบสุข ภิกษุทั้งห้าสงสัยและลังเลใจ พระพุทธเจ้าทรงเริ่มแสดงธรรมเกี่ยวกับทางสายกลาง พระองค์ทรงอธิบายเรื่องทุกข์และหนทางดับทุกข์ พระองค์ตรัสถึงอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหนทางพ้นทุกข์ พระองค์ทรงอธิบายถึงมรรคมีองค์แปด ภิกษุทั้งห้าเริ่มเข้าใจและตรัสรู้ พระพุทธศาสนาเริ่มเผยแผ่และมีสาวกเพิ่มขึ้น พระพุทธเจ้าทรงประกาศธรรมจักรเพื่อให้โลกได้รับรู้ พระธรรมของพระองค์กลายเป็นแสงสว่างนำทางโลก